สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับ ใครกำลังหารถไว้ใช้งานและชอบรถปีลึกๆหน่อย เน้นทรงสวยหรูๆก็ลองมาชมรุ่นนี้แหละครับ Nissan Cefiro นะครับ A32 ปี 2001 นะครับ ตัวนี้ 2.0 สภาพสวยงามครับ ใครหาไว้ใช้งานลองมาชมดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทรงหรูแล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายครับ มีอู่มีช่างเฉพาะเก่งๆเยอะเลยครับ เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ใน Cefiro Club ครับ นี่ครับสภาพสีสวยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ สียังเงาขนาดนี้ ถ้าใครสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ เขาใช้รถอยู่ทุกวันนะครับ เงามากนะครับ สีลองชมดูได้ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ มาชมภายในกันคร่าวๆนะครับ นี่เลย ติดฟิล์มมาให้ใหม่นะครับ คุ้มและได้ฟรีไปหนึ่งแล้ว ชุดนี้ก็จะมีเครื่องเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG มาแล้วประหยัดนะครับ พี่น้องสมาชิกที่สนใจ ถ้าใช้ LPG และหารถไว้ใช้งาน ไม่ต้องไปติดเองแล้วครับ คุ้มและก็ประหยัดนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ติด LPG ก็ช่วยได้เยอะครับ ลมดูแล้วก็น่าสนใจครับ ใครหาไว้ใช้งานไปทดสอบทดลองต่อรองกันดูนะครับ รถอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ นี่ครับภายในเดิมๆ เบาะสวยยังใช้งานได้ดีครับ กับงบประมาณขนาดนี้ได้รถทรงนี้หรูๆคุ้มครับ ต่อรองกันดูนะครับว่าจะได้จบเท่าไหร่ ต่างคนต่างรู้ครับ นี่เลยครับ เอาไปใช้งานสภาพแบบนี้ใครหา ไม่ต้องไปทำเองครับ อันนี้เขาเก็บสภาพมาให้สมบูรณ์แล้วครับ รถจะใช้อยู่ทุกวันนะครับ เป็นรถใช้เองไปดูรถที่บ้านได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ใครกำลังหารถสวยๆ หรือหารถไว้ใช้งานลองติดตามช่องนี้ไว้นะครับ จะมีรถมาให้ชมบ่อยๆครับ Center Lock Airbag นะครับ ตัวนี้ลองชมดูได้ระบบไฟฟ้าทั้งคันสมบูรณ์ครับ ถ้าหาอยู่ห้ามพลาดครับ ไฟเดิมๆแบบนี้ ทรงเดิมล้อเดิมโอ้งามครับ มุมนี้สวยเลยท้ายเดิมหน้าเดิม ไม่มีโดนหนักครับ สภาพเดิมๆ body เดิมเลยครับ เรียกว่าถ้าใครชอบทรงนี้ ไปดูตัวจริงผมว่าน่าจะโดนครับ ลองชมดูก่อน สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีสวย ดูแลมาอย่างดีเนียนๆเลยครับ ด้านท้ายด้านหน้า ใครชอบหาอยู่ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตัดสินใจดูไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆ หาไว้ใช้งานห้ามพลาดครับ 89,000 บาทนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ในแฟนคลับแฟนเพจของ Cefiro นะครับ ตัวนี้ก็มีคนใช้เยอะนะครับ ช่างเก่งอู่เก่งมีอะไรมี ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าท่านมาทางนิสสันก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของอู่เฉพาะแถวบ้านเรามีอู่หรือเปล่าใกล้ๆอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราใช้รถได้อย่างอุ่นใจและก็เบาใจนะครับ นี่ครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ ยางปี 2019 ไปปลายนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ หน้าเดิมหลังเดิมนวลๆเนียนๆนะครับ มุมซ้ายมุมขวาครบ ไปตรวจสอบไปเช็คดูนะครับสำหรับผมก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องสมาชิกทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ความกรุณาเข้ามาชมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องได้เจอรถสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับ ถังแก๊สเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ห้องเครื่องเดิมๆงามๆครับ